และนี่คือเรื่องราวของอิบลีส อิบลีสได้ถูกกล่าวโดยชื่อของมันในคัมภีร์ quran ถึง 11 ครั้ง โดยใน 9 ครั้งเป็นการอิงถึงการปฏิเสธคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้าในการก้มกราบต่อหน้าอาดัมหรือมนุษย์คนแรกของโลก ถึงแม้ว่าคำว่าอิบลีสอาจอิงถึงชัยฏอนในบางครั้ง แต่เงื่อนไขของสองคำนี้ไม่สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ เรื่องราวของอิบลีสมีอยู่ทั่ว quran เมื่ออัลลอฮ์ทรงสร้างอาดัม พระองค์ทรงสั่งให้มาลาอิกะห์ทั้งหมดสุญูดหรือก้มกราบต่อหน้าสิ่งถูกสร้าง มาลาอิกะห์ทั้งหมดทำการสุญูด แต่อิบลีสไม่ยอมทำ โดยโต้แย้งว่าตนนั้นถูกสร้างมาจากไฟ จึงอยู่เหนือกว่ามนุษย์ที่ถูกสร้างมาจากดินโคลน และด้วยเหตุนี้มันถึงไม่ควรก้มกราบต่อหน้าอาดัม พระองค์อัลลอฮ์ทรงขับไล่อิบลีสออกจากสวรรค์และเตรียมลงโทษในนรก เพราะความหยิ่งยโสของมัน อิบลีสได้ขอความสามารถที่จะทำให้อาดัมกับลูกหลานของเขาหลงทาง พระองค์ทรงตอบรับคำขอของอิบลีส และได้ตักเตือนมันว่า แท้จริงปวงบ่าวของข้านั้น เจ้าไม่มีอำนาจใดๆเหนือพวกเขา และพอเพียงแล้วที่พระเจ้าของเจ้า เป็นผู้คุ้มครอง ลักษณะของญินจะคล้ายคลึงกับผีหรือปีศาจตามความเชื่อของศาสนาอื่นๆ หากแต่ญินกำเนิดมาจากไฟไร้ควันที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงสร้างขึ้น และกำเนิดก่อนมนุษย์คนแรกคืออาดัมเป็นเวลานานมาก ญินเกิดมาเพื่อสร้างความดีอิบาดะห์ถวายแด่อัลลอฮ์ ญินอาศัยอยู่บนโลกมนุษย์ แต่มีอยู่อีกมิติหนึ่ง มีสังคมเหมือนกับมนุษย์ มีการดำเนินชีวิต มีเกิด มีตาย มีปัญญา มีศรัทธา มีปฏิเสธ มีความสามารถเหนือมนุษย์ สามารถทำในสิ่งที่หลากหลายมากกว่า อายุยืนยาวมากกว่า สามารถบินได้ ปรากฏกายได้ จำแลงกายทั้งในรูปมนุษย์และสัตว์ได้ ญินสามารถมองเห็นมนุษย์ได้ แต่มนุษย์ไม่อาจมองเห็นญินได้ เว้นแต่ญินจะปรากฏร่างให้มองเห็น โดยรากศัพท์ของคำว่าญินนั้นหมายถึงปกปิด ซ่อนเร้น ญินสามารถหลอกล่อหรือหลอกลวงมนุษย์ให้หลงผิด ให้กระทำความผิด ให้ทำการฝ่าฝืนต่อพระผู้เป็นเจ้าได้ หากผู้ใดที่พยายามติดต่อหรือสื่อสารกับญินจะสุ่มเสี่ยงมากต่อการทำผิดต่อหลักศาสนา หรือกลายเป็นผู้นอกรีตเนื่องจากเป็นการเข้าไปสู่มนต์ดำหรือไสยศาสตร์ แต่ญินไม่ใช่ผีตามทัศนคติของอิสลาม ผู้ตายไปแล้วจะถูกนำไปพักรออยู่ในโลกแห่งบารซัก ไม่สามารถออกมาอาละวาดหลอกหลอนผู้คนตามความเชื่อทั่วไปได้ เพียงแต่มีชัยฏอนหรืออิบลีส ซึ่งก็เป็นญินตนหนึ่งที่ผิดต่อพระองค์อัลลอฮ์ ญินตนแรกที่เป็นชัยฏอนมีชื่อว่าอิบลีส เช่นมนุษย์คนแรกก็คือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ครั้นเมื่ออิบลีสความจริงแล้วก็ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ก็ได้ทำการฝ่าฝืนต่อคำสั่งของพระองค์อัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงสั่งให้มันนั้นสุญูดต่อท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม แต่มันไม่ยอมสุญูด มันปล่อยให้ความหยิ่งยโสโอหังของมันมามีอำนาจเหนือคำสั่งของอัลลอฮ์ มันดื้อดึงต่อคำสั่งของพระองค์ มันอ้างว่ามันถูกสร้างมาจากไฟ ย่อมดีกว่าท่านนบีอาดัมที่ถูกสร้างมาจากดิน มันคิดเอาเองว่ามันดีกว่า มันจึงไม่ยอมสุญูดต่อท่านนบีอาดัม มันจึงกลายเป็นผู้ที่ตั้งใจฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮ์ ซึ่งทำให้พระองค์นั้นทรงโกรธกริ้วมันมาก และทรงลงโทษมันให้ตกนรกตลอดกาล และทรงเรียกมันว่าอิบลีส ที่แปลว่าผู้ที่หมดหวังจากความเมตตาของอัลลอฮ์ เพราะมันไม่มีโอกาสที่จะแก้ตัวอีกแล้ว ที่จะได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ ด้วยเหตุนี้อิบลีสจึงได้ขอต่ออัลลอฮ์ ขอให้มันมีชีวิตอยู่จนถึงวันกิยามะห์ และขอสาบานต่อพระองค์ว่า มันจะไม่ยอมตกนรกฝ่ายเดียว มันจะต้องคอยล่อลวง คอยหลอกลวงมนุษย์ทุกๆคน ให้ไปตกนรกร่วมกับมัน มันต้องการเพื่อนที่จะไปอยู่ในนรกด้วยกัน ดังนั้นพระองค์อัลลอฮ์จึงทรงอนุญาต และทรงให้มันเป็นชัยฏอนตนแรก ใครที่ถูกมันล่อลวงได้สำเร็จก็กลายเป็นชัยฏอน กลายเป็นลูกสมุน กลายเป็นพลพรรคของอิบลีส และเรื่องราวข้างต้นที่ได้เล่ามานั้น เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับมารร้ายที่มีชื่อว่าอิบลีส สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์